สวัสดีครับผม วันนี้ตรงกับวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ขณะนี้เวลา หนึ่งทุ่มห้าสิบ นาทีนะครับ เข้าสู่พื้นที่ฟุตซอลชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียน สองพันยี่สิบสี่ นะครับ หรือภาษาอย่างเป็นทางการก็อาเซียนฟุตซอลแชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบสี่ นะครับ จะแข่งขันกันในระหว่างวันที่ สองถึงสิบ พฤศจิกายนนะครับ วันแรกจบลงไปแล้วนะครับ ก็คู่เปิดสนาม ติมอร์แพ้ให้กับเวียดนามเป็นหนึ่งประตูต่อสี่ เป็นของกลุ่ม A นะครับ ทีมชาติไทยก็ถล่มบรูไนไป สิบสาม ประตูต่อศูนย์นะครับ ก็ทำให้ทีมชาติไทยเรานำเป็นจ่าฝูงอยู่ ด้วยผล ต่างประตูได้เสียที่งดงามนะครับ สิบสาม ลูก เก็บสามแต้มแรกไว้ได้ ตามมาด้วยเวียดนามครับ เก็บสามแต้มแรกไว้ได้เหมือนกันนะครับ ที่ชนะติมอร์เลสเต้ไปสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับ ส่วนมาเลเซียเดี๋ยวแข่งวันพรุ่งนี้เดี๋ยวติดตามตารางหนึ่ง ตารางเนี่ย แอดมินไม่ค่อย เห็นในทางเว็บไซต์เลยก็ต้องไปบุกเข้าไปที่ฟุตซอลฟุตบอล เอฟ เอ นะครับ ทาง Facebook ของของช้างศึกนะครับ ถึงจะได้เห็นการวิเคราะห์แมตช์ต่อแมตช์เดี๋ยวยังไงก็จะนำเสนอไปเรื่อยๆครับ มีข้อมูลอัปเดตให้ทันทีเลยครับ ตอนนี้เรา ทราบแล้วนัดแรก สิบสาม ประตูต่อศูนย์ที่ทีมชาติไทยช้างศึกเราชนะ ทีมช้างไอทีมฟุตซอลทีมชาติบรูไนไปในแมตช์แรกนะครับ สามารถชมการแข่งขันถ่ายทอดสดได้ทางที่ YouTube แล้วก็ Facebook นะครับ หาหาดูได้สบายๆเลยครับ อ่ามาดูวันพรุ่งนี้นะครับ วันพรุ่งนี้ทีมชาติไทยเราจะพบกับติมอร์นะครับ เวลาเดียวกันนะครับ ที่สนามแห่งนี้แหละ Terminal Twenty One นะครับ นครราชสีมา แมตช์ที่สามเราถึงจะเจอกับมาเลเซียนะครับ ที่เดิมนี่แหละฮะ ก็ตบท้ายด้วยเจอเวียดนามนะครับ แอดมินเอาเอาตาราง schedule ของโปรแกรมทีมชาติไทยไว้อยู่ในสไลด์ที่สองนะครับ cover ด้วยดนตรีหนึ่งนาทีสามารถหาติดตามรับชมกันได้นะครับ ก็เข้ารับชมฟรีนะครับ เข้ารับชมฟรีนะครับ สนาม Terminal Twenty One นะครับ คู่แรกจะเริ่ม สิบห้าจุดสามศูนย์ วันพรุ่งนี้เดี๋ยวจะนำโปรแกรมของกลุ่ม B มาให้รับชมนะครับ ก็พรุ่งนี้เนี่ยคาดว่า คาดว่าทีมชาติไทยน่าจะ น่าจะชนะติมอร์ได้นะครับ ดูตามทรงแล้วไม่น่ามีปัญหาเราเป็นเต้ยเต้ยอาเซียนอยู่นะครับ ก็ถ้าไม่มีพลิกล็อกอะไรก็น่าจะเป็นเช่นนั้นนะครับ มีดูตามสถิติมีอินโดนีเซียมั้งครับที่เคยได้แชมป์อยู่ นอกนั้นก็ไทยแลนด์หมดนะครับ ไทยแลนด์พอ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ อันนี้ดูผ่านๆหรอกครับ อาจจะมีชาติอื่นก็ต้องขออภัยนะครับ แอดเห็นแต่อินโดนีเซียเนี่ยแวบเข้ามา อาจจะมีเวียดนามหรือยังไงเดี๋ยว เดี๋ยวจะสรุปอีกทีหนึ่งหลังการแข่งขันว่าใครได้แชมป์แต่ตอนนี้เอาแมตช์ต่อแมตช์ก่อนสบายๆไปก่อน ก็ สรุปอีกทีหนึ่งทีมชาติไทยเรานำเป็นที่หนึ่งของสายนะครับเอาชนะทีมชาติบรูไนไป สิบสาม ประตูต่อศูนย์ในแมตช์แรกนะครับเวียดนามก็เอาชนะติมอร์ไป สี่ ประตูต่อหนึ่งอยู่ที่สองนะครับ อ่ะยังไงพบกันพรุ่งนี้นะครับแอดมินจะนำเสนอให้อีกทีในช่วงบ่ายๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ